ครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับนี่คือช่วงที่ตื่นเต้นที่สุดอีกหนึ่งช่วงครับเพราะเราจะทำการประกาศ Top ห้า Miss Grand นครนายก สองพันยี่สิบ ครับ ซึ่งหมายความว่า จากที่เราได้เกริ่นไปข้างต้นนะครับมีสี่อำเภอจะมีผู้เข้ารอบทั้งหมดสี่คนนะครับจากแต่ละอำเภอนะครับผมแต่ละอำเภอจะมีหนึ่งคนนะครับ และอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับจะเป็นตำแหน่ง Popular Vote นะครับซึ่งท่านสามารถโหวตให้ใครก็ได้นะครับเพื่อเข้ารอบเป็นหนึ่งใน Top ห้า นะครับผม ผมจะขออนุญาตเริ่มประกาศผู้เข้ารอบจากอำเภอแรกนะครับอำเภอเมืองนครนายกครับ ขอแสดงความยินดีกับ เอ็ม จี เอ็น วาย ศูนย์สาม เฮร่า นัชตา จันทนา Congratulations ครับ ไปที่อำเภอปากพลีนะครับ ผู้ที่เข้ารอบเป็นตัวแทนของอำเภอปากพลีได้แก่ เอ็ม จี เอ็น วาย ศูนย์หก ใบเฟิร์น สุวพร ทองยอดครับ และตัวแทนของอำเภอบ้านนานะครับ เอ็ม จี เอ็น วาย ศูนย์เก้า นัชชา ณัฐยา มีสมครับ และตัวแทน จากอำเภอองครักษ์ครับขอแสดงความยินดีกับ เอ็ม จี เอ็น วาย หนึ่งสี่ ฟ้าอาทิตยาพรหมชาติครับ นี่คือสี่คนนะครับที่เข้ารอบห้าคนสุดท้ายครับผมแต่ว่าเรายังมีที่ว่างอีกหนึ่งที่นะครับซึ่งที่ว่างนั้นจะมาจากการที่ผู้ชมทุกท่านได้ช่วยกันโหวตนะครับ People Choice นะครับผมซึ่งมาจากคะแนนโหวตของทุกคนโดยตอนนี้นะครับทุกคนสามารถโหวตกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่บนเวทีนี้หรือว่าเพื่อนที่ตกรอบไปแล้วนะครับสามารถโหวตกันได้นะครับผมเพื่อให้กลับมาเป็น Popular Vote และเป็นคนสุดท้ายที่จะเข้ารอบห้าคนสุดท้ายนะครับ แล้วช่วงหน้าเราจะมาประกาศรางวัล Popular Vote กันใครจะเป็น People Choice Award แล้วพบกันครับนี่คือช่วงเวลาที่ลุ้นเหลือเกินครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ เพราะว่าตอนนี้ครับผมจะขออนุญาตทำการประกาศรางวัล Popular Vote หรือ People Choice นะครับผมเธอจะเป็นหนึ่งคนที่จะเข้าไปอยู่ในทีม Miss Grand นครนายก สองพันยี่สิบสอง ครับ ถ้าพร้อมแล้ว รางวัล People Choice ได้แก่ เอ็ม จี เอ็น วาย ศูนย์สี่เมย์ณัฐการนูรีครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ และปรบมือให้กำลังใจสาวงามอีกทั้งห้าคนด้วยนะครับ ยอดเยี่ยมมากจริงๆครับ และ ห้าคนสุดท้ายที่อยู่บนเวทีนี้ครับผมจะต้องมีการตอบคำถามนะครับเพื่อชิงมงกุฎมิสแกรนด์นครนายก สองพันยี่สิบสอง ครับ คำตอบของเธอครับจะเป็น ประตูที่ทำให้เธอได้ชิงมงกุฎมิสแกรนด์นครนายกและเป็นตัวแทนไปประกวดบนเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ครับ คำถามของพวกเธอจะเป็นคำถามเดียวกันนะครับ และพวกเธอจะมีเวลาในการตอบทั้งหมด สี่สิบห้า วินาที หากท่านใดตอบเกินนะครับไมโครโฟนจะดับลงทันที พร้อมไหมครับ ท่านผู้ชมพร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ คำถามของคุณก็คือ หากคุณมีโอกาสได้พบกับ คุณณวัฒน์ อิสระไกรศีล คุณจะร้องเพลงอะไรให้คุณณวัฒน์ฟังเพราะอะไร อีกครั้งหนึ่งนะครับ หากคุณมีโอกาสได้พบกับคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีล คุณจะร้องเพลงอะไรให้คุณณวัฒน์ฟังเพราะเหตุใดครับ อำเภอเมืองนครนายกเชิญครับ
คะแนนเต็มหนึ่งร้อยอย่างน้อยต้องได้เก้าสิบเก้าสวยระดับห้าดาวฉันมั่นใจ อย่าลืมเข้ามาฉัน สวยและเชิดหรู ฉันน่าเอ็นดูน่าผลักดันสำหรับเฮล่านะคะ เฮล่ามีความพร้อมที่จะเข้าไปอยู่ใน top ห้า ของ Miss Grand Thailand เพราะเฮล่ามี สาม บี Body Beauty Brain และเฮล่าจะพัฒนา สาม บี ให้เป็น The Best ในฐานะของ Miss Grand นครนายก สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
ยินดีกับ เจ วาย ศูนย์เฮร่าครับ
เพลงที่ใบเฟิร์นจะร้องนะคะก็คือเพลง Number One ค่ะ ก็เธอคือ Number One Number One Number One ที่เลือกเพลงนี้นะคะ เพราะว่าเวที Miss Grand Thailand นะคะ เป็นเวทีอันดับหนึ่งของประเทศไทยค่ะ
มงกุฎ เจ เอ็น วาย ศูนย์หก ครับ
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แปดปีแล้วนะคะที่เราฟังเพลงนี้อยู่ I think in my country to who call a Democracy, but I don't have a democracy in in all your country. I would have to new people to bring and improve my country to the good life and good good everything, because in now we have a many problem. So I would like to talk to you all to respect of human rights and comment on talk to thank you.
นี่คือ วี อาร์ ของเราของเธอเองก็ได้พูดแบบนั้นเช่นกันนะครับพูดถึง Human Rights ครับ
สำหรับฟ้านะคะ หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆ ใส่เสื้อตัวร้อยเก้าเก้าแต่ใจฉันก็ด้อยราคา ค่ะที่ฟ้าเลือกเพลงนี้เพราะว่าฟ้าเป็นฟ้าเป็นสาวอีสานนะคะ แล้วก็ไม่เคยด้อยคุณค่าของตัวเองเลยเมื่อมาอยู่ในเมืองกรุง เหมือนกับเวทีมิสแกรนด์นะคะที่ที่คนไทยยังมองว่าเป็นเวที ห้า บาท สิบ บาท แต่พี่ณวัฒน์ก็ไม่เคยด้อยค่าหรือว่าคล้อยตามเลย แต่กลับมีพัฒนาตัวเองมากขึ้นให้เป็นที่ยอมรับในสังคมนะคะ ฟ้าอยากขอบคุณพี่ณวัฒน์ค่ะ ที่สร้างเวทีมิสแกรนด์ขึ้นมาค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่คือ จี เอ็น วาย ศูนย์สี่ครับ และคนสุดท้ายครับ เอ็ม จี วาย ศูนย์สี่
ค่ะสำหรับเมย์นะคะ เมย์ก็จะเลือกเพลงศรัทธาค่ะ ใครสู้หรือเปล่า ไหวไหมบอกมาศรัทธาของผู้กล้า ความหมายเพลงนี้นะคะ โอกาสของผู้กล้า คุณณวัฒน์นะคะ เป็นคนกล้าคิดกล้าทำนะคะ ถึงได้สร้างเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ขึ้นมาค่ะ และท่านได้เปิดโอกาสให้คนที่มีความสามารถและศักยภาพได้มาโชว์ในเวทีแห่งนี้ค่ะ และศรัทธาของผู้กล้านะคะก็คือ คุณณวัฒน์เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ค่ะเวทีนี้ก็จะเป็นเวทีมิสแกรนด์อันดับหนึ่งเพราะทุกที่มีแต่แกรนด์ค่ะ
ขอบคุณครับ นี่คือ เอ็ม จี เอ็น วาย ศูนย์สี่ และขอเสียงปรบมือให้เธอทั้ง ห้า คนด้วยครับ สำหรับช่วงหน้าครับ เราจะมารับฟังการประกาศผลผู้ที่ได้ครองตำแหน่ง มิสแกรนด์นครนายก สองพันยี่สิบสอง สักครู่เดียวครับ